สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านมาอีกแล้วค่ะเหรียญที่ระลึกที่เราหวงแหน คราวนี้เข้ามาเยอะแยะมากมายก่ายกองทำยังไงล่ะคะใส่ลงแผงลงแผ่นเมาส์แล้วก็ยังล้นกล่องล้นกระปุกอ้อทำอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะมีอัลบั้มสิคะสักเล่ม นั่นจัดเข้าไปแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นไงคะเสร็จแล้วสวยงามอย่างที่ใจนึก สมคุณค่าแก่การครอบครอง โอ้โหแม่เจ้าอะไรจะงดงามเช่นนี้ มาค่ะวันนี้กดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับอัลบั้มจัดโปรโมชั่นราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะเพื่อนๆเขาจัดโปรโมชั่นอยู่กดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะมาก่อนได้ก่อนมาช้าอดไม่รู้นะสินค้ามีจำนวนจำกัดจ้า